ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Merry Christmas ล่วงหน้าเลยนะคะ ชาวราศีกันย์ FC คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวง ก่อนอื่นต้องบอกชาวราศีกันย์ก่อน อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็แชร์ขอให้อย่างน้อย 5 แชร์ เพื่อจะได้เอาชื่อมาใช้สิทธิ์ในการจับฉลากในเดือนมกราคมนะคะ รับของขวัญปีใหม่ที่พี่จะมอบให้ ภาพรวมของชาวราศีกันย์ในปี 67 จะมี อะไรเกิดขึ้นบ้าง เราต้องมาดูดาวสำคัญที่เพิ่งจะย้ายราศีไปเมื่อเดือนตุลาคมก่อน นั่นก็คือดาว ราหูอันนี้เจ๋งมากสำคัญมากโหดมาก ของชาวราศีกันย์ ราหูที่ย้ายเข้าอยู่ในภพปัตตนิทันเทนเทนปัตตนิก็คือ เล็งลัคนาราศีกันย์ซึ่งร้ายสุดแล้วถือเป็นภพที่แบบโหด โหดโหดโหดมันแล้วไม่ฮาด้วย โหดมันแล้วแบบ หินน่ะ เรามาดูก่อนนะราหูในภพเนี้ยมีคุณสมบัติอย่างไร ตำแหน่งที่ให้โทษที่สุดของดาวราหูก็คือตำแหน่งในภพที่7ก็คือภพนี้ละค่ะ อย่าเพิ่งตกใจนะการค่อยๆฟัง ราหูในตำแหน่งนี้ถือเป็นดาวเบียนดวงชะตา มักได้รับความยุ่งยากจากเพศตรงข้าม เป็นม่ายมีคู่หลายคน สมรส ไม่มีความสุขนะคะ เขาเรียก ชีวิตคู่ไม่ยั่งยืนนะเปลี่ยนงานไปตามอารมณ์อวดดื้อถือดี มีความ เป็นตัวของตัวเองสูง มีโรคภัยไข้เจ็บรบกวน นะเกี่ยวกับการเดินทาง จะมีมากจะอยู่ไม่ติดที่นะคะ ต้องระวังสุขภาพเกี่ยวกับ โรค กระเพาะปัสสาวะอักเสบนะแต่ถ้าใครได้โยกเกณฑ์ดีจากดาวศุภเคราะห์ก็จะรอดปลอดภัยและไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเลย ราหูในภพปัตตนินี้จะทำให้การมีชีวิตคู่ครองคู่อย่างไม่มีความสุข ไม่ได้แต่งงาน หรือถ้าได้แต่งงานก็อยู่กันไม่ยืดไม่ยาว และถ้าได้แต่งงานก็จะนำความเสื่อมมาสู่ครอบครัวของกันและกัน คุณจะแก้ไขได้ ด้วยการที่ ใครนะที่ผูกดวงนะ ราศีกันนะต้องไปเช็คหมอดูประจำตัวนะคะ ถ้า ภพ ปัตตนิของคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับดาวพฤหัส ที่ 60 องศาหรือ 120 องศา จุดนี้เท่านั้นที่จะช่วยคลี่คลายชีวิตของ ชาวราศีกันในเรื่องคู่ครองให้ได้ ผลดี ให้ได้ผลดีและแก้ไขปัญหานี้ไปได้ คุณต้องไปดู นะคะต้องไปดูในดวงของคุณให้ดีแต่อย่าเพิ่งตกใจ ราหูเนี่ย บอกแล้วในดีมีเสียในเสียมีดีเขามาเนี่ยเขาก็จะนำโชคลาภความสำเร็จมาให้ได้ในด้านการเงินได้ด้วยเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราต้องรู้วิธีการจัดการกับเขาและการวางตัวของเรา ทีนี้เรามาดูดาวสำคัญที่จะเป็นตัวช่วยของชาวราศีกันย์นั่นก็คือดาวพฤหัส แต่พฤหัสเนี่ยจะย้ายในเดือนเมษายนในวันที่30 2567 ไปอยู่ในภพสุภะนี่แหละ ดวงนี้แหละที่จะมาช่วยชีวิตชาวราศี กันย์ให้พ้นทุกโศกโรคภัยแต่ คุณต้องทนให้ถึงเมษาก่อนนั่นคืออะไร มกธันวามกราเอาธันวาไม่นับแล้วกันนะมกรากุมภามีนาเมษา4 เดือน คุณอย่าลืมนะ ราหูเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวานี่เข้ามา2 เดือน3 เดือนแล้วเขาจะเริ่มออกฤทธิ์ออกเดชแล้ว เพราะฉะนั้นการลองไปสังเกตดูช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบพูดไม่เข้าหูกันเลยคู่ผัวตัวเมีย คนเป็นแฟนกันรักกันอยู่ดีๆอยู่ก็ไม่ถูกกันซะอย่างนั้นทะเลาะกันเรื่องข้าวปลาอาหารเรื่องกินอยู่เรื่องยุ้มยิ้มขี้หมากาไก่แล้วมันจะทะเลาะกันไปทุกวันทุกวันมันจะดีกรีมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆ ใครที่รักกันมากๆแล้วไม่อยากชีวิตคู่แตกแยกแตกร้าวแตกฉานประคองไปให้ผ่าน30 เมษายน พระรหัสจะมาช่วยชีวิตคุณดึงคุณขึ้นมาจากหลุมหลบภัย แล้วคุณก็จะรอดปลอดภัยและจะมีความสุขชีวิตจะดีมากอดทน ราหูมาเที่ยวนี้เขาจะมาทดลองความอดทนของคุณนะแล้ว ดาวอีกดวงหนึ่งที่เกี่ยวกับความรักเนี่ยก็คือ ดาวเสาร์ของชาวราศีกันย์ซึ่งเป็นเจ้าของภพปุตตะ แล้วก็เพิ่งจรเข้ามาที่ ราศีอริ ตั้งแต่ปีที่แล้ว นะ เนี่ย ช่วงเนี้ยก่อนเดือนเมษามันจะโหดเร็วดีมากสำหรับชาวราศีกันย์กันที่ทำบุญเยอะๆก็รอดไป นะจะพอประคองชีวิตรอดได้กันที่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ ทำบุญนะชอบที่จะคิดไม่ดีอิจฉาริษยาชอบให้ร้ายป้ายสีคนอื่นอันนี้ต้องระวังตอนนี้กรรมเก่ามันกำลังจะกลับมาตามสนองคุณคุณต้องทำบุญเยอะๆนะคะชาวกันนะ แนะนำเลยนะบุญเนี่ยช่วยได้ช่วยไม่ได้ลบล้างบาปนะคะบุญจะช่วยป้องกันเป็นเกราะให้กรรมมันตามเรามาไม่ทัน นะแล้วพอเราสร้างบุญเยอะๆขึ้นเนี่ย มันก็จะอยู่ไกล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 เรา นะกรรมมันก็จะไกลเราขึ้นไปจนกระทั่งแบบหายไปเลย มันก็เหมือนกับเวลาที่เราเล่นโซเชียลนะคะนะเราก็ต้อง พยายามใช่ไหมใส่ข้อมูลเข้าไปเพื่อให้ข้อมูลไอเนี้ยมัน delete ออกไปอะไรแบบนี้คล้ายๆกัน พระรหัสใน ราศี สุภะของชาวราศีกันช่วยอะไร พระรหัสตำแหน่งนี้ ถ้าเป็นราศีธนูเป็นเกษตร นะคะถ้าราศีกรกฎนะใครที่มีพระรหัสเนี่ยก็จะเป็นมหาอุด โอ้โห ยิ่งถือว่า มหาศาลเลยอันนี้ถือให้คุณมหาศาล พระรหัสในภพนี้คือให้ความรอบรู้ให้การศึกษาให้ความสมบูรณ์พูนสุขในเรื่องทรัพย์สินเงินทองการงานดีใครมีบุตรธิดาช่วงนี้ก็จะเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถช่วงนี้คุณจะมีอารมณ์สุนทรีชอบเต้นรำมีความรู้ด้านดนตรีใครที่มีอาชีพสอนดนตรีสอนร้องเพลงสอนเต้นรำอาชีพจะ ถึงพีคสุดเลยนะคะ คุณต้องระวัง พระรหัสในภพนี้ต้องระวัง การคบชู้สู่ชายหรือการที่ ไปมีความสัมพันธ์กับผู้ที่ไม่ใช่ภรรยาและสามีของเรา คุณสมบัติ ตัวนี้จะทำให้ คุณสมบัติในด้านบวกของ ภพสุภะของดาวพฤหัสเสียหายพังทลายพินาศ ที่ ดีๆอยู่จะพินาศ เข้าใจคำว่าพินาศนะ อย่าทำ พระรหัสจะให้คุณมากใครที่บวชจะได้เป็นถึงสังฆราช นะคะหมายถึงว่า เขาเรียกอะไร เป็นคำเปรียบเปยอะเนาะ จริงๆก็อาจจะว่าถ้าบวชก็อาจจะได้เป็นเจ้าอาวาสนะอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะมีผู้บุญญาธิการ ที่เกิดในช่วงเนี้ยในอนาคตข้างหน้าบวชไปก็อาจจะได้เป็นถึงท่านสังฆราชได้เป็นประมุขของศาสนาได้นะคะถ้าเป็นฆราวาสก็ได้เป็นนักปกครองเป็นนักกฎหมายนะคะธรรมะสูงส่ง นะถ้ามีดาวอาทิตย์และดาวจันทร์ทำมุมดี คุณจะได้ไปมีตำแหน่งใหญ่โตใน งานด้านต่างประเทศเลยนะชาวราศีกัน นะ คุณจะได้ตำแหน่งสำคัญนะ ใครที่มีพระรหัสในภพที่9เนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างสูงจะมีบุญวาสนาแรงกล้านะอยากได้อะไรก็จะได้สมหวัง ทุกเรื่องทุกอย่างนะเจ้าชะตา จะชอบเรื่องการทำพิธีกรรมทางศาสนาเป็นพิเศษ ดังนั้นต้องระวังเรื่องการถูกหลอกถูกโกง มันจะมีอิทธิพลของดาวมฤตยู และดาวราหูที่เบียนดาวพฤหัสอยู่ถ้าคุณคิดไม่ดีทำไม่ดีจะกลายเป็นคุณจะกลายเป็นถูกหลอกเข้าไปอยู่ในแวดวง อลัชชีนะคะเป็นศาสนาปลอมนะคุณก็จะไปโดนแบบนั้นต้องระวัง คุณจะได้รับความเคารพจากทั่วทุกสารทิศ มีบารมีคุ้มครองทั้งตัวคุณเองและผู้อื่นและคนในครอบครัวรวมทั้งคนรักด้วย ภพนี้แม้จะมีบาปเคราะห์เข้าไปสถิตอยู่ก็ไม่ได้ ให้ผลอะไรรุนแรงกับคุณเลยอย่างไรก็ดีพระรหัสในภพสุภะนี้จะดลให้คุณมีโชคลาภในการทำมาหากินจะมาจากไหนก็ตามจะเกิดมาจากท้องร่องท้องนา ยากจน อยู่ในสลัมชุมชนที่ไหนก็ตาม สุดท้ายคุณจะประสบความสำเร็จ ไม่ช่วงใดก็ช่วงหนึ่งอย่างแน่นอน แล้วสำเร็จแบบ พลิกฟื้นหน้ามือเป็นหลังมือเลยด้วยซ้ำนะคุณจะได้เป็นนักวิชาการแนวหน้า คุณจะได้เป็นผู้ร่ำรวยทางด้านการเงิน คุณจะได้เป็นนักธนาคารที่มีชื่อเสียง คุณจะได้เป็นนักการค้าที่ยิ่งใหญ่ คุณจะได้เป็นนักการต่างประเทศที่มีคนนับหน้าถือตา นี่คืออิทธิพลของดาวพฤหัส ที่จะย้ายในวันที่ 30 เมษายน และมีอิทธิพลกับชาวราศีกันย์เป็นอย่างมาก เป็นนางเอกที่จะดึงชีวิตคุณให้ขึ้นจากหลุมดำ ภาพรวม ชาวราศีกันย์ภาพรวมเงินเข้าแยะ ออกก็เยอะนะมีโชคทางการเงินนะ มันจริงๆแล้วมันมีมาตั้งแต่มีนาปี 67 นะ เริ่มจากมีนาไปแล้ว เพราะว่าดาวพฤหัสก็เริ่มขยับตัวแล้วนะ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ชาวราศีกันย์เนี่ย จะ ไม่ดีเรื่องสุขภาพ เพราะอะไร เพราะอิทธิพลของพฤหัส เทพประจำ ที่ช่วยเหลือเนี่ยอยู่ในภพมรณะ เพราะว่าเขาบอกแล้วพฤหัสในภพมรณะถือเป็นภพที่ร้ายแรงที่สุด ถ้าเราไม่ระวังตัวประมาทใช้ชีวิตประมาทก็อาจจะ ถึงแก่เลือดตกยางออกได้นะคะ ปีนี้ รักแรงความลุ่มหลงจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะ จะไม่สมหวังจนกว่าจะหลัง 30 เมษายน นะคะ คุณจะมีรักเป็นรอง หรือคู่รักของคุณจะป่วย หรือคู่ของคุณจะจากไปอย่างที่ไม่มีวันกลับ ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย คุณต้องให้ผ่าน เดือนเมษายนนี้ไปก่อน ดังนั้นคนโสดอยู่เฉยๆ คนมีคู่ประคองไป ดูแลกันไปนะคะ ด้วยบุญกรรมทำแต่งที่เราทำกันมา อย่าทอดทิ้งกัน บุญกุศลจิตกุศลที่เรามีจะช่วยน้อมนำให้ชีวิตของเรามีความสุขความเจริญ มฤตยูน่ะ ที่มันทับอยู่กับพระรหัสในภพสุภะเนี่ย ก็ยังต้องระวังเรื่องความรัก มันมาจากภพกระดุมพระเกษตรที่เป็นเกษตรด้วยเนี่ยนะ ก็สติปัญญาของคุณในช่วงเนี้ย มันเหมือนแบบ alert อะ alert นะ คุณจะมีความสำเร็จเข้ามาหาคุณบ่อยครั้งแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัว ถูกหวยรวยโบมีเสน่ห์มาก โชคจากการเดินทาง ทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะคะ แต่ถ้าคุณมีอารมณ์ร้าย อารมณ์โลภนะ พวกนี้อารมณ์เหล่านี้จะเป็น ดาวเบียน ก็คือจะทำให้มฤตยูเนี่ยมันเบียนดาวพฤหัสและดาวประจำ ราศีของคุณให้มันเกิด ความเสียหายขึ้น จะปะทุเอาด้านเสียของดาวแต่ละดวงขึ้นมาแทนที่จะให้คุณสมบัติทางด้านดีนะคะ ต้องระวัง ให้มากนะ ต้องคิดแต่เรื่องดีๆนะคะ ชีวิตก็จะดีนะ แล้วก็อย่ามีเรื่องชู้สาวจะทำให้คุณตกต่ำ ระวังผู้ใหญ่จะเข้าใจผิด แล้วจะเกิด เรื่อง เหตุเพศภัยกับบุตรหลานได้ด้วยเหมือนกัน คือ ดาวเนี่ยพอคุณสมบัติเขาดีแล้วเราทำตัวไม่ดีนะทำตัวที่แบบว่าไปขัดกับดาวเนี่ย มันจะทำให้เขาเสียของอ่ะแล้วพอเขาเสียมันจะลามไปทั้งเราทั้งครอบครัวทั้งคนรักทั้งการเงินการงานมันไปหมด ต้องเตือนทุกราศีเลยคือคนไม่เข้าใจว่าอุ้ยฉันดวงดีดาวฉันอยู่ตำแหน่งดีฉันทำยังไงก็ได้ไม่ใช่นะคะ คุณต้องทำตัวให้ถูกกับดาวค่ะ นะ ดาวคุณดีคุณก็ต้องเป็นคนดีถ้าคุณเป็นคนไม่ดีดาวดีเขาก็ไม่ให้คุณ ไม่ให้ผลอะไรกับคุณใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้น ชาวราศีกันย์ปีหน้า หลัง30 เมษายนต้นไปฉลุยค่ะการงานการเงินความรักดีหมด รักษาเนื้อรักษาตัวจากเดือนธันวาคมวันนี้จนกระทั่งถึงวันที่30 67ให้ดีที่สุด ครองธรรมให้ดีที่สุดจิตใจให้ดีที่สุดเป็นคนดีให้ดีที่สุด แล้วชีวิตคุณรอดประสบความสำเร็จและจะดีเยี่ยมเพราะพระรหัสมาช่วยคุณแล้ว หลังจากที่ท่านพักป่วย ไปนาน ดีใจด้วยนะชาวราศีกันย์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะคะ และขออวยพรให้ชาวราศีกันย์ฉลองคริสต์มาสอย่างมีความสุข เพื่อชาร์จไฟให้มีพลังมาสู้กับปี 2567 ไปอีก3 เดือน 3 เดือนเท่านั้น แล้ว กันก็จะพบกับ ความสำเร็จในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ